นี่คือเรียลลิตี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุด บนพื้นที่การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบที่ดีที่สุด Farm Channel ร่วมกับ กรมการข้าว และโตโยต้า เสนอ รายการ The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่ 2 ครับ คุณผู้ชมครับ มาตรฐานในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ได้คุณภาพ จะต้องผ่านการรับรองมาตรฐาน GAP ซึ่งถือได้ว่าเป็นมาตรฐานสากลที่ให้การยอมรับกันในทุกภาคส่วน ดังนั้นนะครับทางทีมศูนย์ข้าวชุมชนนิคมการเกษตรตำบลสิงหนาทอำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงมีความมุ่งมั่นในการที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้คุณภาพ ผ่านมาตรฐาน พวกเขาจึงได้เชิญหน่วยงานนะครับเข้ามาตรวจสอบเพื่อที่จะรับรองมาตรฐานถึงในพื้นที่ของตัวเองเลยทีเดียวครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
ระบบการจัดการคุณภาพ GAP คือแนวทางในการทำเกษตรกรรม เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีตรงตามมาตรฐานที่กำหนด คุ้มค่ากับการลงทุน กระบวนการผลิตจะต้องปลอดภัยต่อเกษตรกรและผู้บริโภค ซึ่งเรื่องนี้ศูนย์ข้าวชุมชนนิคมการเกษตรตำบลสิงหนาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ไม่พลาดที่จะให้ความสำคัญในเรื่อง GAP ดังนั้นเพื่อเป็นการการันตีคุณภาพข้าวของสมาชิกทางทีมจึงได้ติดต่อเจ้าหน้าที่จากศูนย์ตรวจสอบและรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมมาตรวจรับรอง GAP แบบกลุ่มกันถึงในพื้นที่
ชัดเจนครับว่ากลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นกลุ่มที่เคยได้รับใบรับรอง มาตรฐาน สินค้าเกษตรประเภทข้าว จากกรมวิชาการมาก่อนหน้านี้แล้ว และสปก.เองก็เข้ามาต่อยอด แล้วก็มาสร้างเรื่องของการให้คำรับรองหรือว่าให้ใบรับรองมาตรฐานการผลิตข้าว นะครับทั้งที่เป็นเมล็ดพันธุ์และก็เมล็ดเป็นข้าวธรรมดาครับ ถ้าใบรับรองได้ใบรับรองแล้วเนี่ย พันธุ์ข้าวที่เขาได้ก็จะเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับที่จะเอาไปขายภายในชุมชน นอกชุมชน และที่สำคัญ ในตัวของสมาชิกเองจะสามารถใช้พันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อพันธุ์ข้าวที่มีราคาสูงในตลาดในท้องตลาดทั่วไป นั่นหมายถึงว่าสมาชิกเขาก็สามารถที่จะใช้พันธุ์ข้าวที่ควบคุมการผลิตคุณภาพสูงด้วยตัวของพวกเขาเอง การรับรองมาตรฐานข้าว GAP แบบกลุ่มนั้นมีหัวใจสำคัญอยู่2อย่างที่ประกอบกัน อย่างแรกก็คือเรื่องของการ <coughs> จัดการตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะมีโครงสร้างในการแบ่งหน้าที่การทำงาน ภายในกลุ่มของพวกเขาเอง ใครจะเป็นผู้บริหารกลุ่ม ใครจะเป็นผู้ดูแลเรื่องระบบเอกสารให้ ใครจะเป็นคณะกรรมการผู้ลงไปตรวจแปลง แล้วก็มีคณะกรรมการตัดสิน นะครับ ในส่วนที่2นะครับ ส่วนแรกคือเรื่องของการแบ่งหน้าที่ทำงาน ส่วนที่2ที่สำคัญมากก็คือเรื่องของเอกสาร ซึ่งเอกสารจะมีเข้ามามีบทบาทในทุกขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มคัดเลือกสมาชิกสมัครเข้ามา เอกสารในการควบคุมการตรวจแปลง การควบคุมคุณภาพ การจดบันทึก หรือแม้กระทั่งสุดท้ายที่สุดก็คือเอกสารทุกอย่างนี้จะต้องถูกรวบรวมเก็บไว้เป็นหลักฐาน เมื่อกลุ่มพร้อมเขาก็จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นหน่วยรับรอง อย่างเช่น ศูนย์ตรวจสอบและรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินลงมาเพื่อที่จะทำการ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามันผ่านตามกฎตามระเบียบที่เขาวางไว้ทุกอย่างหรือเปล่านะครับ
ครับวันนี้ผมได้จัดเต็มเอกสารนะครับเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่สปก.ส่วนกลางนะครับได้ตรวจเอกสารในการทำสินค้ามาตรฐาน GAP ข้าวนะครับซึ่งวันนี้ สินค้า GAP หมายถึงว่าเป็นการรับรองมาตรฐานสินค้าทางการเกษตรนะครับเป็นศูนย์รับรองมาตรฐานสินค้าทางการเกษตรข้าวนะครับในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือว่านอกพื้นที่ใกล้เคียงเราก็สามารถที่จะทำได้แต่ขอให้เกษตรกรนั้นรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับมาตรฐานตัวนี้ มันจะเป็นการการันตีนะครับให้พี่น้องเกษตรกรของศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทแห่งนี้ว่าสินค้าคุณภาพของเรานั้นมีมาตรฐานเพียงใดนะครับในนี้นะครับก็จะมีรายชื่อของพี่น้องเกษตรกรในศูนย์ข้าวชุมชนทั้งหมดนะครับก็มีอยู่หลายท่านด้วยกัน1แฟ้มต่อ1คนภายในนั้นก็จะประกอบด้วยนะครับ กฎระเบียบต่างๆนะครับจะมีข้อมูลแปลงทั่วไปสมมุติว่าแปลงของผมชื่อนายสายันุคุ้มก็จะมีจำนวนแปลง1แปลงพื้นที่กี่ไร่นะครับสถานที่ตั้งนะครับก็บ้านที่ 18 หมู่ 1 หมู่ 4 นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับตัวนี้ พันธุ์ข้าวที่ปลูกจะก็เป็นต้องลงว่าเป็นกข49ที่ปลูกณเวลานี้นะครับ ในส่วนต่างๆก็ที่สำคัญคือปัจจัยในการผลิตโดยเฉพาะ อุปกรณ์ที่ซื้อนะครับเราจะต้องมีการจดบันทึกเพราะว่า สินค้าทางการเกษตรนั้นจะต้องมีการตรวจสอบย้อนหลังว่า เกษตรกรนั้นใช้อะไรไปบ้างโดยเฉพาะสารเคมีกับยาปราบศัตรูพืชแต่ณเวลาตรงนี้เกษตรกรของศูนย์ข้าวชุมชนตำบลศรีหนาถนั้นจะใช้แบบผสมผสานจะใช้ชีวภาพเป็นการนำร่องก่อนในเนื้อหานี้จะต้องระบุว่ายี่ห้อซื้อจากร้าน อะไรแล้วก็ที่สำคัญคือชื่อสามัญทางการค้านะครับแล้วก็ต้องตรวจสอบแหล่งน้ำนั่น เป็นอย่างไรแหล่งน้ำนั้นจะต้องผ่านโรงพยาบาลไหมโรงพยาบาลนี่ก็จะเป็นสารเคมีเยอะ ผ่านคอกปศุสัตว์ไหมปศุสัตว์นี่ก็คือมูลผ่านโรงงานอุตสาหกรรมไหม นะครับแหล่งน้ำผ่าน อะไร พื้นที่ที่ใช้สารเคมีอย่างมากไหมนะครับนี่คร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้ส่งเอกสารนี้ให้ทางเจ้าหน้าที่สปก.ส่วนกลางตรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่จากสรม.ตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ ตรวจว่าของเรานั้นมีความเรียบร้อยมากน้อยเพียงใด
วันนี้เราก็จะมาตรวจในเรื่องของการรับรองระบบของกลุ่ม ศูนย์ชุมชน นิคมการเกษตรตำบลสิงหนาถใช่ไหมครับครับ ในกรณีที่เราได้ใบรับรองแล้วใบรับรองเราจะมีอายุ3 ปี คือครั้งแรกอย่างที่เรามาตรวจกันวันนี้ถ้าเกิดครบสอบเขาตามข้อกำหนดก็คือจะได้ใบรับรองปีแรกแล้วก็จะมีการตรวจติดตาม ทีนี้เราก็จะมาดูปัญหาต่างๆที่คิดว่าจะมีความเสี่ยงถ้าเกิดในกรณีที่มีความเสี่ยงเราก็จะมีการสุ่มตัวอย่างอีกแต่ทีนี้จะสุ่มน้อยหน่อยไม่ต้องสุ่มเต็ม101ละก็อาจจะสุ่มสัก 0.6 ก็อาจจะเหลือสัก3ละจาก4แปลงก็อาจจะเหลือสัก3แปลงแต่ถ้าเกิดกรณีที่มีความเสี่ยงสูงเราก็จะใช้บางทีจะสุ่มเยอะละก็จะเป็นราวๆสักเกือบ5รายนะครับ 5-6 รายในเบื้องต้นนะครับเพราะมันยังไม่ได้คิดมานะฮะแต่คิดว่ากลุ่มนี้คงไม่มีความเสี่ยงแล้วเนาะทำดีอยู่แล้วเนาะเป็นที่น่าเชื่อถือตาของตำบลอยู่เนาะ
สำคัญมากครับต่อไปจะ ทางส่งออกหรือทางอะไรเนี่ยก็จะต้องใช้นี่ครับ ใช้ใบนี้เป็นสำคัญเป็นหลักเกณฑ์ของศูนย์ครับ ของข้าวเรานะครับ
พอต่อไปข้างหน้าการขายข้าวเนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้รับรอง ก็จะลำบาก ถ้ามีตัวนี้ก็จะได้รับรองกับโรงสี เราจะได้ขายง่าย เพราะเป็นหลักฐาน ในการรับรองผลผลิตของเรา
หลังจากทำการตรวจเอกสารเรียบร้อย ต่อไปก็ต้องมีการลงพื้นที่สุ่มตรวจดูการผลิตข้าวในแปลงนาของเกษตรกรสมาชิก บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ช่วงหน้ามาติดตามกัน The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
ในการตรวจสอบเพื่อรับรองมาตรฐานนั้นนะครับ มีการตรวจอยู่ด้วยกัน 2 ส่วน นั่นก็คือการตรวจเอกสารและการตรวจแปลงนาครับ ซึ่งในช่วงที่แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจเอกสารไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องลงตรวจแปลงนาแล้วล่ะครับ ไปติดตามลุ้นกันว่าการตรวจสอบเพื่อที่จะรับรองมาตรฐาน GAP ของทีมศูนย์ข้าวชุมชนนิคมการเกษตร ตำบลสิงหนาท อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะผ่านการรับรองหรือไม่ ไปติดตามลุ้นกันเลยครับ
ครับแปลงพี่ละเมียดนี่สวยๆอย่างนี้ใช้สารเคมีอย่างไรบ้างครับ
ใช้ตอนอายุข้าว7วันค่ะฉีดยาหญ้าค่ะแล้วหลังจากนั้นแล้วจะใช้สารชีวภาพค่ะหลังจากเดือนหนึ่งแล้วอ่ะ
อือฮึ ครับผมแล้วหลังจาก1 เดือนใช้อะไรอีกไหมครับ
ใช้ชีวภาพอย่างเดียวค่ะ
ชีวภาพ
ค่ะถ้านอกจากว่าถ้ามันมีไม่มีแมลงอะไรเราก็จะยังไม่ใช้ค่ะ
อืมแล้ว
เพราะว่าเราได้ลดต้นทุนค่ะ
ครับผมมีการจดบันทึกด้วยไหมครับ
มีค่ะเพราะว่า
อืม
อย่างเราหว่านข้าววันที่7ฉันก็จะจดเลยว่าวันนี้วันที่7เดือน สมมุติว่าเดือนมีนานะ
ครับ
ก็เราจะจดลงเดือนลงพศไปด้วยว่ารุ่นที่เท่าไหร่
ครับ
แล้วหว่านข้าวพันธุ์อะไร
ครับ
อยากจะเรียนถามเพิ่มอีกนิดหนึ่งว่า สารชีวภาพที่ใช้นี่น่าสนใจมากใช้อะไรบ้างครับช่วง
ชีว
ใช้สารบิวเรียช่วงตอนประมาณเดือนหนึ่ง
ไหนบ้าง ช่วงอายุ1 เดือนนี่ใช้บิวเรีย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นน่ะ
ไล่แมลง
ครับ
แล้วก็ใช้เชื้อราไตรโคโรมา
ครับ
ป้องกันเชื้อราด้วย
ในช่วงไหน
ในช่วงหลังจาก2เดือนแล้วค่ะ
ในช่วงหลังจาก2 เดือน
เพราะว่าข้าวมันจะเริ่มท้องเริ่มอะไรเงี้ยเราก็จะใช้เป็นระยะระยะไป
แสดงว่าสารเคมีนี่ใช้แค่ช่วงเริ่มต้น
ใช้เริ่มต้นค่ะเพราะว่าเรากลัวมีสารตกค้างในข้าวเปลือกอะ
ครับ
เราก็เลยไม่กล้าใช้
ที่พี่ตอบได้ขนาดนี้แสดงว่าพี่ก็ต้องจดเก็บไว้ด้วย
จด จดยันเก็บเกี่ยวเลยค่ะ
ตั้งแต่ต้นเลย
จ้ะตั้งแต่เราลงมือหว่านวันแรกก็ยันเก็บเกี่ยวแล้วก็ขายให้พ่อค้าแล้วก็มาบวกลบหักกำไรทุนเท่าไหร่
สุดยอด
โอเคครับงั้นในตัวแทนผมตัวแทนของสปกและทีมงานผู้ตรวจก็ขอขอบคุณพี่ละเมียดที่ให้ความรู้เรานะครับแล้วก็ขอ ให้พี่ละเมียดรักษาคุณภาพและก็มาตรฐานดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผม
ค่ะ
เอาละครับงั้นพวกเราไปแปลงต่อไปกันเลยครับ
ค่ะ
สวยมากสวยมาก
โอ้วันนี้ดีใจค่ะแล้วตื่นเต้นด้วยว่าเขามาตรวจเนี่ยเราจะผ่านหรือไม่ผ่านเราก็กลัวอยู่ <laughs> ถ้ามั่นใจก็กะว่าคงจะผ่านนะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่ว่าดอกหญ้ามันก็มีไม่มากแล้วเราก็ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเพราะเราใช้เพื่อชีวภาพมากกว่า ถ้าเราได้ใบ GAP แล้วว่า เราก็ดีนะเพราะว่าเราขายข้าวเนี่ยเผื่อเขาเรียกใบ GAP ดูเราก็มียื่นให้เขาแล้วก็อย่างหนึ่งเหมือนกับว่าเราก็บังคับว่าเราจะไม่ค่อยอยากจะใช้สารเคมีอะไรเท่าไหร่เพราะมันจะมีตกค้างในข้าวเราอะมันก็เหมือนกับว่า เขาจะเตือนเราอยู่ตลอดว่าอย่าใช้สารเคมีมากนะให้ใช้ชีวภาพมากกว่า ถ้าเกิดเราใช้ สารชีวภาพมาสู่ภาพเราก็จะดีเพราะว่ามันจะไม่มีสารตกค้างในตัวเรานะแล้วก็ข้าวเนี่ยเรา ทำไอ้แบบข้าวผลิตผู้บริโภคอะ มันไม่มีสารตกค้างอะผู้ไปบริโภคเขาก็จะได้ไม่มีสารตกค้างในตัวเขาด้วย แล้วก็ราคาข้าวก็จะดีกว่าพวกที่ใช้สารเคมีนะฉันกะ ความหวังไว้แบบนั้น
ก็ถ้าจากที่เราตรวจแปลงเขาอะนะคะคือเราตรวจสองอย่างก็คือระบบภายในซึ่งเราก็ดูแล้วเขาก็ยังมีข้อนิดหน่อยแต่ก็ยินดีที่จะแก้ไขแต่การตรวจแปลงเนี่ย เท่าที่เราดูเนี่ยก็คือแปลงเขาก็โอเคนะคะดูสวยแล้วก็ดูการมีการบำรุงดูแลรักษาอย่างดีแต่ว่ามันก็ต้องดูตรวจคุณภาพตอนที่เก็บเกี่ยวอีกรอบพี่เอกว่าไงคะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็คงยังไม่ได้สรุปผลนะครับเพราะเป็นการตรวจสอบภายในแล้วก็ตรวจสอบแปลงเบื้องต้นนะครับคงจะต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าคณะกรรมการตัดสินได้นะครับ
น้องแตมล่ะคะ
อืม ก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มลดใช้กันในการใช้สารเคมีให้น้อยลงแล้วนะคะเป็นใช้สารชีวภาพเสียเป็นส่วนใหญ่แล้วเนาะก็จะทำก็เป็นการดีนะคะสำหรับเขาดีต่อสุขภาพของเกษตรกรด้วยแล้วก็ดีต่อผลผลิตด้วยอะค่ะก็ถือว่าผ่านนะคะในสำหรับความคิดเห็น
อ่า ค่ะอ่า อ่าแล้ว
แล้วพี่ซิกเป็นไงบ้างคะ
ในส่วนจากที่การดูแปลงนะครับ เห็นว่าเกษตรกรของเราเนี่ยนะครับ มีกระบวนการผลิตที่ดีนะครับ แล้วก็มีความการเอาใจใส่นะครับ ในส่วนของ พื้นที่ด้วยทั้งกระบวนการผลิต ทั้งกระบวนการใช้ยาใช้ปุ๋ยนะครับ ซึ่งสอดคล้องนะครับกับพื้นที่สอดคล้องกับพันธุ์ข้าว สอดคล้องกับ ระบบวิถีในการดำเนินชีวิตของเขานะครับ จากการที่ดูแล้วเนี่ยผมว่าไม่เป็นการยากเลยนะครับ ที่เกษตรกรเนี่ยจะ ผ่านนะครับในส่วนของการรับรองมาตรฐาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่างที่พวกเราว่านะครับว่าเราก็ต้องเข้ามาประเมินซ้ำดูอีกรอบหนึ่งนะครับหรืออีกประมาณสัก2รอบอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะ ให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่เรากำหนดไว้
เกษตรกรเนี่ยพยายามอยู่ ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะพยายามดึงเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาร่วมกลุ่มนะคะ ซึ่งก็เป็นข้อดีที่สุดของเขาตอนนี้ ซึ่งเราก็มองเห็นแล้วว่ากลุ่มเขาก็มีการนำวัยรุ่นเข้ามาเป็นบางส่วนแล้ว ซึ่งเราอยากให้เขาพยายามมากกว่านี้ก็คือว่าให้มีวัยรุ่นมากกว่านี้นะคะ เพื่อว่าจะได้รักษาความเป็นคุณภาพของเราไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วก็การทำนามันก็เป็นพื้นฐานของชาวของเราอะนะคะ เป็นกระดูกสันหลังของชาติอยู่แล้วนะคะ อยากให้เขาบำรุงรักษาไว้ค่ะ
ซึ่งเราก็จะต้องมาติดตามกันต่อไปว่าการตรวจรับรอง GAP แบบกลุ่มของศูนย์ข้าวชุมชนนิคมการเกษตรตำบลสิงหนาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผลนั้นจะเป็นอย่างไร และช่วงหน้าเราจะไปติดตามอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางศูนย์ข้าวชุมชนแห่งนี้จัดขึ้น เพื่อถ่ายทอดการทำนาผสมผสานสู่ลูกหลานชาวนา จะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจ ช่วงหน้ามาติดตาม The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
ทีมนี้นอกจากจะเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพมาตรฐานแล้ว ยังเป็นแหล่งที่รวบรวมองค์ความรู้ต่างๆ ไว้อย่างมากมาย และในวันนี้นะครับน้องๆ และเยาวชนจากโรงเรียนในพื้นที่ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาดูงานถึงในพื้นที่เพาะปลูกกันเลยทีเดียว ไปติดตามดูกันครับว่าเด็กๆ และเยาวชนจะได้รับประโยชน์อะไรกลับไปบ้าง
สำหรับทีมศูนย์ข้าวชุมชนนิคมการเกษตรตำบลสิงหนาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นอกจากจะส่งเสริมการสร้างมาตรฐานคุณภาพผลผลิตข้าวให้เป็นที่ยอมรับแล้ว ก็ยังส่งเสริมการสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ โดยการปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์อาชีพชาวนาสู่เยาวชนในท้องถิ่น
ครับวันนี้นะครับศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทอำเภอลาดหลวงจังหวัดนครศรีอยุธยานะครับวันนี้นะครับได้รับความอนุเคราะห์จากนักเรียนโรงเรียนวัดปลือธรรมนะครับโดยท่านอาจารย์ชุมเพลินวงศ์บุญมีและคณาจารย์และหลายท่านด้วยกันวันนี้ได้นำนักเรียนนะครับชั้นป .6 ป .5 นะครับก็เป็นผู้หญิงทั้งเด็กหญิงเด็กชายนะครับก็ค่อนข้างที่จะโตนะครับส่วนใหญ่จะเป็นทายาทของพี่น้องเกษตรกรในศูนย์ข้าวชุมชนแห่งนี้นะครับเพื่อมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านและภูมิปัญญาชาวบ้านน้องๆวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ เอาละนะรู้แล้วนะครับศูนย์เช่าชุมชนตอนนี้นะครับตั้งอยู่ที่ใดตำบลสิงหนาทอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแปลงแห่งนี้นะครับเป็นแปลงสาธิตนะครับการทำนาแบบประยุกต์นะครับเป็นแบบประยุกต์ที่จะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยก่อนนะครับที่ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแปลงตรงนี้เป็นแปลงที่ปลูกข้าวนะครับโดยวิธีการปักดำนะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่ เมล็ดพันธุ์ใช้จากกข49ตัวนี้ปักดำมาแล้วประมาณ15วันในนี้เรามีปล่อยอะไรได้บ้าง ปลาอะไรรู้ไหมลูก และปล่อยอะไรอีก ปลากบใช่ไหมใช่ไหมปลากบใช่ไหม กบอ๋อเก่งมากเลยอ่ะมีอะไรลูกมีอะไรถามอะไรลูก
ทำไมต้องเลี้ยงปลาดุกกับกบ ไว้ในนาครับ
อ๋อตัวนี้ทำไมถึงจะต้องเลี้ยงกบปลาดุกเอาไว้ในนาหนึ่งครับ ทำให้รักษาสมดุล ธรรมชาติได้กบกินแมลงจากแปลงนาข้าว ปลาดุก กินเศษอาหารจากกบ ที่กินเหลือ นะครับก็เป็นการที่เขาเรียกอะไรทำความสะอาดบ่อนะครับต้นข้าวรับอาหารจากขี้ปลาดุกขี้กบเนี่ยเราได้หลายอย่างคือเราลงทุนอย่างเดียวแต่ได้ถึง3อย่างด้วยกันลูกตัวนี้ได้ทั้งกบนะได้ทั้งปลา ได้ทั้งข้าวนะครับยำปลาดุกฟูเคยกินไหม วันนี้อยากทานไหม อยากเดี๋ยวลงบ่อได้เลยลูก นะครับ ทีนี้ อยากจะถามในเมื่อเราเรียนตรงนี้แล้ว ลูกกบ กับปลาดุก กินอาหารจากตรงไหน ใครตอบได้เดี๋ยวใครตอบได้ ไม่ผิดลูกตอบมาเลย อ้าวตอบ
เขากิน อาหารที่ปลาดุกเหลือไว้แล้วลูกกบเขาก็ไปกินอาหารที่เหลือ
ถูกต้องตบมือหน่อยเก่งมากเลยอยากจะทราบว่า ปลาดุก ลูกกบ กินอะไรจากต้นข้าว กินอะไรจากต้นข้าว แมลงโอเก่งนะ นี่แสดงว่าเด็กๆมาวันนี้เรียนรู้จริงสามารถที่จะตอบคำถามได้ เอาละวันนี้อย่าลืมนำความรู้ตรงนี้ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับว่าวันนี้หนูๆน้องๆมาเรียนกับศูนย์ข้าวชุมชนวันนี้ได้อะไรกลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่บ้างครับ
ก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เด็กๆได้มา รับประสบการณ์จริงจากนอกสถานที่ที่เราเรียนในโรงเรียน แล้วเด็กๆเหล่านี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกชาวนา เป็นเด็กในท้องถิ่นนะคะเขาก็จะได้มาเห็นการทำนาการปลูกข้าว ซึ่งเป็นอาชีพหลักของประเทศของเรานะคะก็ดีใจค่ะที่ทางศูนย์ได้ให้โอกาสกับเด็กๆ กับคุณครูได้เข้ามาเรียนรู้ กับสิ่งที่ ปัจจุบันนี้อาจจะเรียกว่ามันไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ตัวเด็กแล้วเพราะว่าพ่อแม่ทำเป็นส่วนใหญ่เด็กก็เรียนหนังสือเพราะฉะนั้นถ้าโอกาสที่เขาได้มาเห็นของจริงเขาก็จะได้ภาคภูมิใจกับอาชีพของพ่อแม่เขาครูเองครูก็ดีใจทางโรงเรียนก็สนับสนุนนะคะที่จะให้เด็กๆเขาได้มาพบกับสิ่งที่ถือว่าเป็นราก เหง้าของชีวิตเขาเลยนะคะ
ผม มีความรู้เพิ่มกับแล้วก็ตอบคำถามด้วยครับ
วันนี้ดีใจมากค่ะ ที่ได้มาเรียนเรื่องข้าวอยากให้มีอีกค่ะ
หนูรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะหนูก็เป็นลูกชาวนา หนูชอบกิจกรรมแบบนี้มากเลยค่ะ
เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ดังนั้นการปลูกฝังเยาวชนตั้งแต่วัยเด็ก ก็จะเป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยทำให้อาชีพชาวนายั่งยืนได้ต่อไปในอนาคต
คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าทุกคะแนนโหวตของคุณผู้ชมจากทั่วทั้งประเทศ มีผลต่อการตัดสินในครั้งนี้ว่าทีมใดจะได้เป็นสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับ คุณผู้ชมสามารถส่ง SMS ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันได้ครับ โดยการพิมพ์ F1 เชียงราย F2 บุรีรัมย์ F3 อยุธยา F4 ราชบุรี และ F5 นครศรีธรรมราช ส่งมาที่หมายเลข 4221900 ครับ ทุกๆ ข้อความของคุณผู้ชมจะถูกนำไปรวบรวมเป็นคะแนนโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันในแต่ละทีม แล้วกลับมาร่วมกันค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก็พยายามว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ในแปลงศูนย์ข้าวชุมชนของเราในแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ คือว่าเราก็จะต้อง ไม่ให้เกิน1 โลเราจะไม่เกิน3 เม็ดข้าวแดงเราจะรักษาคุณภาพนี้มากเลยนะครับ และคุณภาพที่เรารักษาไว้ก็อยากจะให้ทุกคนเห็น ว่าศูนย์ข้าวชุมชนเราทำจริง อะไรจริงทุกอย่าง ก็อยากจะให้ พี่น้องชาว ใกล้เคียง ช่วยโหวตคะแนนให้ <laughs> ศูนย์ข้าวชุมชนของเราด้วยนะครับ